วิญญาณหญิงสาวเรียกกู้ภัยมาเก็บตัวเอง เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ดังมากที่เกิดขึ้นในจังหวัดระยองที่สำนักงานกู้ภัยแห่งหนึ่ง ในขณะที่กู้ภัยคนหนึ่งเนี่ยเขาได้นอนเฝ้ายามอยู่ในสำนักงานนั้นเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตู แล้วพอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ได้เดินไปที่ประตู และได้พบเห็นกับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังยืนเคาะประตูอยู่ กู้ภัยคนนั้นเนี่ยเขาจึงถามหญิงสาวผู้นั้นว่ามีอะไรให้ผมช่วยเหลือไหมครับ และหญิงสาวคนนั้นก็ได้ตอบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ถนนมาบยาให้พี่ไปช่วยหน่อยได้ไหมคะ โอเค ทีนี้ก็มีเพื่อนของเขาอีกคนนึงเนี่ยได้เดินออกมาจากห้องพอดี พี่กู้ภัยคนนี้เนี่ยก็ได้หันไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะต้องรีบเตรียมตัวออกไปกันแล้ว แล้วพอหันมาหาหญิงสาวคนนี้ก็ไม่เจอใครแล้ว ก็คิดว่าโอเคเขาคงกลับไปแล้ว แล้วพี่ๆกู้ภัยเนี่ยทั้ง 5 คนเขาก็ได้รีบมูฟไปที่จุดเกิดเหตุ พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยคือเขาเห็นผู้หญิงสองคนนอนคว่ำหน้าอยู่ แล้วพี่ๆกู้ภัยเขาก็ได้ไปพลิกสภ.แต่สิ่งที่เขาเห็นนั้นชวนขนหัวลุกมาก นั่นก็คือสภาพของหญิงสาวที่ได้ไปเคาะประตูพี่กู้ภัย และได้ไปแจ้งเหตุให้มาดูนะสถานที่แห่งนี้ นั่นคือตัวเธอที่นอนอยู่ตรงนั้น ซึ่งพี่กู้ภัยตกใจเป็นอย่างมากและได้รีบเล่าให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าวิญญาณหญิงสาวคนนั้นอาจกำลังต้องการขอความช่วยเหลือ หรือไม่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ถ้าอยากนอนหลับฝันดีกดหัวใจกดติดตามไว้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย